สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel ของการดูดวงนะคะ หมอป๊อปทารอตนะคะ วันนี้นะเราจะมาเล่น Pick a Card ในหัวข้อ เขามองคุณเป็นคนอย่างไรนะ มีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไข ในตัวของเราเองหรือเปล่านะ วันนี้นะคะแม่หมอนะมีไพ่สามกองให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ ให้เพื่อนๆลองหลับตานะทำสมาธินะคะ เลือกไพ่หนึ่งกองที่สะกดใจเพื่อนๆนะคะ กองที่หนึ่งนะ กองที่สองและก็กองที่สามค่ะ หลับตานะ ค่อยๆเลือกนะคะ ก่อนไปดูคลิปนะ ก่อนไปดูคลิปดู คำทำนายนะคะ โอ้ยแม่หมอก็พูดผิดพูดถูกนะ <laughs> ก่อนไปดูคลิปดูคำทำนายนะคะ ฝากกดถูกใจ ฝากกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดตาม ช่องหมอป๊อปทารอตช่องเล็กๆนี้ด้วยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ เรามาฟังคำทำนายกันเลยนะ ก่อนที่จะรับคำทำนายนะคะ การทำนายเนี้ยมันมันมันไม่ได้เป็นการทำนายดวงส่วนตัวของใครนะคะ อยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณวิจารณญาณนะในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงเขียนคอมเมนต์เข้ามา ใต้คลิปนี้ได้นะคะ หรือว่ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ โอเคเราไปดูคำทำนายกันนะ เขามองคุณเป็นคนอย่างไร เขามองคุณว่าคุณน่ะเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ อ่อนไหว อ่อนโยนอ่อนไหวต่อความรู้สึกของ นะคะ อ่อนโยนอ่อนไหวต่อความรู้สึก อ่า เป็นคนที่สนใจใส่ใจรายละเอียด เก็บความรู้สึก เก็บรายละเอียดของคนรอบตัว ได้เป็นอย่างดีนะคะ อืม เป็นคนที่เข้ากับคนง่ายนะ เป็นคนที่อัธยาศัยดี เข้ากับคนง่าย และในขณะเดียวกันนะ คุณก็มีความเครียดความคิดมากนะคะ บางทีผู้คนเหล่านั้นนะอาจจะนำปัญหาความทุกข์ใจ ความเครียดเข้ามาให้คุณด้วยก็ได้นะ และตัวคุณเองอ่ะอาจจะต้องได้เข้าไป รับผิดชอบนะคะ เข้าไปแบบ เอ่อ ร่วมแก้ไขปัญหาของคนนั้นๆน่ะ ทำให้คุณมีความเครียดนะคะ ทำให้คุณมีความอึดอัด ทำให้คุณมีความไม่สบายใจ ด้วยความที่ตัวคุณเองเป็นคนที่อัธยาศัยดี นะ แล้วนะคะ แล้วมีอะไรนะคะในตัวของคุณเองที่ต้องปรับปรุงแก้ไขหรือเปล่า ไปดูต่อกันนะ แล้วมีอะไรในตัวของคุณเองที่ต้องปรับปรุงแก้ไขหรือเปล่า อืม ด้วยความที่ว่า เอ่อ ผู้คนรอบข้างอะนะ อาจจะนำปัญหานู่นนี่นั่นเข้ามาให้คุณอะ ตัวคุณเองอะก็มักจะแบก แบกรับปัญหาของเขาเอาไว้อะ เก็บเอามาใส่ใจ เก็บเอามาเครียดนะคะ จนทำให้ตัวคุณเองอะไม่กล้าที่จะตัดสินใจ ไม่กล้าที่จะทำอะไร ด้วยตัวเองนะ ทั้งๆที่ชีวิตของคุณอะมันโอเคอยู่แล้วนะคะ มันโอเคอยู่แล้วในตอนเนี้ย แต่ก็ยังมีแบบ เรื่องราวแบบจากคนรอบข้างอะ ทำให้คุณแบบต้องมาเครียดต้องมาแบกรับภาระกับปัญหาของพวกเขาอะ อันนี้ตัวคุณเองอาจจะต้องปล่อยวางกับปัญหานะ อย่างเวลามีใครมาปรึกษา มีใครมาขอความช่วยเหลือ ถ้าคุณพอที่จะช่วยเหลือเขาได้บ้าง คุณก็ช่วยเหลือในส่วนนั้นๆไป แต่ถ้าอะไรที่มันช่วยเหลือไม่ได้ คุณก็ควรที่จะปฏิเสธคนไปบ้างนะคะ อย่าเก็บปัญหาต่างๆนะคะ เอามาคิด เอามาเป็นภาระให้กับตัวเราเองนะ นะคะ ไพ่บอกประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วมาดูกันนะคะว่าบทสรุปอะคุณอะเป็นคนอย่างไรกันแน่เนาะ แล้วคุณล่ะเป็นคนอย่างไรกันแน่ ความจริงแล้วคุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นในตัวเองอะค่อนข้างที่จะมากพออยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบในชีวิตค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วด้วย และในขณะเดียวกันอะคุณก็เป็นคนที่มักจะสนใจ มักจะ มักจะเป็นคนที่สนใจเก็บรายละเอียดของเพื่อนๆนะคะ หรือว่าคนรอบข้างของคุณน่ะ หรือว่าแฟนของคุณน่ะ ได้ดีในระดับหนึ่งด้วยนะคะ แต่อยากให้ปรับปรุงนิดนึงนะ ตรงที่ว่าบางทีคุณอาจจะเป็นคนใจอ่อนขี้สงสารน่ะ อยู่กับใครแล้วใครก็รัก อยู่กับใครแล้วใครก็ชอบอะ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่คุยสนุก คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วมีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะอะ เพื่อนๆของคุณอาจจะเป็น อาจจะเยอะก็ได้นะ อาจไม่ ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่เยอะนะ คุณอาจจะมีเพื่อนเยอะเพื่อนมาก หรือคุณอาจจะเป็นคนที่อัธยาศัยดีอยู่แล้ว เข้ากับคนอื่นได้ง่ายอยู่แล้วอะ เป็นคนที่มีความ อ่า เขาเรียกว่ามีการปรับตัว ปรับตัวเข้าสู่สถานการณ์นั้นๆได้ดีเป็นระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่มัน แต่สิ่งที่มันทำให้คุณต้องเครียดอะ น่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของบุคคลรอบข้างนะคะ ซะมากกว่านะคะ โอเคค่ะ หมอป๊อปขอจบคำทำนายสำหรับ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ โอเคมาฟังคำทำนายกันนะ ก่อนจะเข้ารับการการทำนายนะ แม่หมอขอขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าการดูดวงในครั้งนี้นะคะ ไม่ได้ดูเฉพาะเจาะจงให้ใครนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะคะ กดถูกใจ กดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะ โอเคค่ะ มาดูสำหรับคนที่เลือก ไพ่ กองที่สองนะคะ ดูซิว่าเขามองคุณเป็นคนอย่างไร เขาคนนี้นะคะอาจจะไม่ใช่แฟนของคุณนะ อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติพี่น้อง เป็นเจ้านาย เป็นเพื่อน หรือคนรอบข้างของคุณก็ได้นะคะ โอเค มาดูกันนะว่าเขามองคุณเป็นคนอย่างไร อืม เขามองคุณว่าคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ ผ่านเรื่องราวต่างๆมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ เป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างที่จะสูง แล้วในขณะเดียวกันนะคุณเป็นคนรักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัว เป็นคนที่รัก รักและสนใจแบบ อาจจะเป็นสนใจครอบครัวของคุณเอง รักเพื่อน รัก พี่น้อง รัก สัตว์เลี้ยงนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจค่อนข้างที่จะดีคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ยิ้มง่ายนะคะ ไม่หวั่นเกรงต่อปัญหาและอุปสรรคใดๆ และในขณะเดียวกันนะเขามองคุณว่าคุณนะเป็นคนที่ มีมีวิสัยทัศน์ หรือว่ามีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ที่จะต่อยอดให้กับตัวเองตลอดเวลานะคะ เปิดกว้างนะคะ เปิดกว้าง เปิดกว้างทัศนคติในเรื่องของความคิด ด้วยนะคะ อัธยาศัยดีด้วยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะมันก็มีไพ่เสียเข้ามาบ้างเนาะ ในขณะเดียวกันนะคะ ตัวคุณเองอาจจะมีความมั่นใจในตัวเองที่ค่อนข้างที่จะสูงเกินไปนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ บางทีอาจจะเวลาแสดงความคิดเห็นหรือว่าพูดคุยกันกับเขาคนนั้นน่ะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง มีความไม่เข้าใจกันบ้าง มีความคิดที่ ประมาณว่าไม่ลงรอยกันบ้างนะคะ แต่มุมเนี้ยเขาอาจจะไม่ได้คิดมากนะคะ เขาอาจจะคิดว่าเออเด่นๆของคุณอะเป็นคนที่เข้มแข็งนะ ดูแลตัวเองได้นะ ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น เป็นคนที่รักเพื่อนรักรักเพื่อนรักญาติพี่น้อง รักแบบรักด้วยความจริงใจอะไม่ มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่แบบเสแสร้งแกล้งทำอะ คุณรัก คุณรักและเต็มใจที่จะทำมันจริงๆนะคะ โอเค อันนี้คือพลังงานที่หมอป๊อปได้จับได้คร่าวๆนะคะ โอเค ขออนุญาตเก็บไพ่นะ แล้วมีอะไรนะคะ ที่ตัวคุณเองต้อง ปรับปรุงแก้ไขบ้างหรือเปล่านะ มีอะไรในตัวของคุณเองที่ต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างหรือเปล่า ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ ที่อยากจะคอมเมนต์ว่าเอออยากจะให้หมอป๊อปปรับปรุงตรงไหนอ่ะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเสียง ในเรื่องของการอ่าอยากได้แบบคำทำนายแบบ หัวข้อแบบนี้นะ ขอให้หมอป๊อปทำให้ก็ได้นะคะ เขียนคอมเมนต์เข้ามานะ เดี๋ยวหมอป๊อปจะเข้าไปอ่านนะคะ อ่ะมาดูกันต่อนะคะ มีอะไรที่ ตัวคุณจะต้องปรับปรุง แก้ไข บ้างหรือเปล่านะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะย้ำคิดย้ำทำหน่อยนะ แล้วก็ดูติดเป็นคนที่จะใจร้อนนะ สิ่งที่คุณจะต้องปรับปรุงอ่ะ ปรับปรุงในเรื่องของความใจร้อนของคุณ นะคะ ความใจร้อนหรือความนิ่งของคุณอ่ะ ที่ทำให้คนอื่นแบบเขาไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดที่จะทำอะไรอยู่ แล้วก็ ให้หันกลับมา รักตัวเองบ้างนะคะ ให้หันมาดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพของตัวเองบ้างนะคะ แล้วก่อนที่คุณจะทำอะไรอ่ะ ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไร หรือว่าก่อนที่คุณจะ คิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองอ่ะ นะคะ ให้คุณศึกษา ให้คุณศึกษา ให้คุณแน่ชัด ให้คุณศึกษาจนมันแตกละเอียด แล้วแบบมันแตกฉานอะ มันแน่ชัดก่อนที่จะลงมือทำนะคะ อย่าใจร้อนนะ อย่าด่วนสรุปกับปัญหาหรือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ พยายาม พยายาม เขาเรียกว่าใจเย็นนะ ใจเย็น ให้นิ่งให้ได้ ใจเย็นให้ได้ในทุกๆเรื่องนะคะ อันนี้ในสิ่งที่คุณจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขนะคะ ในเรื่องของการชวนทะเลาะก็ได้นะ ถ้าในความสัมพันธ์อ่ะ อาจจะเป็นในเรื่องของการชวนทะเลาะ การถกเถียง การที่ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของใครนะคะ อาจจะยึดอารมณ์ของตัวเองเป็นหลักนะคะ แล้วก็มันจะมีบางมุมที่คุณแบบมักจะเก็บตัวเงียบๆอยู่คนเดียว มีอะไรแล้วไม่พูด มีอะไรแล้วไม่บอก อึดอัดตรงไหนแล้วไม่บอกเงี้ย บางทีคุณอาจจะต้องพูดมันออกไปนะคะ ให้คนอื่นเขารับรู้บ้างนะคะ อย่าเก็บเอามาคิด อย่าเก็บเอามาเครียดนะคะ แค่ฝ่ายเดียวนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันต่อนะคะว่า แล้วนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ คุณอ่ะเป็นคนนิสัยอย่างไรกันแน่นะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนนิสัยอย่างไรกันแน่เนาะ มันอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะแม่หมอก็เพิ่งหัดทำเป็นคลิปแรกนะคะ อยากให้แม่หมอปรับปรุงตรงไหนก็ เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ โอเค แล้วจริงๆแล้วคุณเป็นคนนิสัยอย่างไรกันแน่นะ อาจจะอ่านได้ยังไม่ค่อยเก่งนะคะ ต้องขออภัยด้วย แต่ก็จะพยายามอ่านออกมาให้ได้มันได้มากที่สุดนะคะ แล้วจริงๆแล้วคุณเป็นคนนิสัยอย่างไรกันแน่ อืม คุณเป็นคนที่ อ่า เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เครียดง่าย เป็นคนที่อมทุกข์นะ เป็นคนที่อมทุกข์ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเครียดง่าย เวลามีปัญหาอะไรอ่ะ คุณก็เก็บเอามาไว้ในใจอ่ะ แล้วคุณจะแสดงออกออกมาประมาณว่า คุณอ่ะเข้มแข็ง คุณอ่ะอดทน คุณเข้มแข็ง คุณไม่ได้แบบ ไม่ได้เป็นอะไรอ่ะ แต่พออยู่คนเดียวอ่ะ คุณอาจจะมีร้องไห้ มีน้ำตาตกบ้าง คุณจะแสดงกับคนอื่นลักษณะที่ว่าคุณเข้มแข็ง คุณไหวนะ คุณยิ้มอ่ะ ยิ้มกับคนอื่น ทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ ไม่ให้คนอื่นรู้ว่าความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ ณ ช่วงเวลานั้นๆอ่ะ มันเป็นอย่างไร คุณทุกข์แค่ไหน นะ คุณจะแสดงออกว่าคุณไม่เป็นอะไรเลย คุณชิวๆ คุณสบายๆมาก ฉันสามารถที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ฉันสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองนะคะคุณมีความมั่นใจในตัวเองที่ค่อนข้างที่จะสูง แต่ในขณะเดียวกันนะคะ มันขึ้นในเรื่องของธาตุไฟมาด้วยนะคะ ขึ้นในเรื่องของธาตุไฟมาด้วย คุณอาจจะติดความใจร้อนไปนิดนึงนะ โอเคค่ะ นะคะ อันนี้เท่าที่หมอป๊อปจับพลังงานได้นะคะ โอเคค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงเขียนคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปด้วยนะคะ หมอป๊อปจะได้เอาไปปรับปรุงแก้ไขนะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ โอเคเรามารับคำทำนายกันได้เลยนะ แต่ก่อนอื่นนะคะ แม่หมอต้องบอกเอาไว้ว่าการดูดวงในครั้งนี้นะคะ ไม่ได้ดูดวงเป็นการส่วนตัวให้ใครนะคะ ควรที่จะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ โอเค เรามาดูคำทำนายกันเลย หัวข้อในวันนี้นะคะ เขามองคุณเป็นคนอย่างไรนะ และมีอะไรนะคะ ให้ต้องปรับปรุงแก้ไขหรือเปล่านะ โอเค มาดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ขอฝากกดไลค์ กดถูกใจ กดกระดิ่งนะคะ กด subscribe นะคะ ให้ช่องแม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปต่อๆไปนะ อาจจะมีแบบพูดผิดพูดถูกบ้างนะคะ โอเค แม่หมอก็บ่นเยอะ บ่นเยอะแล้วเนาะ โอเค มาฟังกันเลยนะ เขามองคุณเป็นคนอย่างไรนะ คือเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่รักคนง่ายนะคะ เป็นคนที่มีความรักความใส่ใจนะคะ เป็นคนที่อารมณ์อ่อนหวานนะคะ เป็นคนโรแมนติกนะคะ รักเวลารักใครอ่ะก็รักจริงนะคะ คุณมักจะเป็นผู้ให้นะคะ มักจะเป็นผู้ให้คนอื่นอยู่เสมอ มักจะแคร์ความรู้สึกกับคนอื่นอยู่เสมอนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดีนะ สิ่งที่เขามองคุณเป็นคนจิตใจดี ให้ผู้อื่น และก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่สม่ำเสมอนะคะ แต่ในขณะเดียวกันอ่ะ มันก็ยังมีบางมุมนะที่เขาเข้าถึงตัวคุณได้ค่อนข้างที่จะยากนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวนะ เอ่อ ในสิ่งที่เขามองคุณเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัว บางมุมคุณอยากจะเงียบ คุณก็เงียบ แล้วก็ชัตดาวน์ตัวเองไปเลย แต่บางครั้งในบางมุมคุณอยากจะพูด คุณก็พูดนะคะ เอ่อ บางทีนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น จนไม่ ไม่ เขาเรียกว่ายังไงอะ ไม่ได้สนใจว่าณช่วงเวลานั้นน่ะ คุณจะมีความทุกข์ใจ หรือว่ามีความเสียใจหรือเปล่านะคะ คุณจะมีความแบบ ณ ณ ช่วงโมเมนต์นั้น คุณอาจจะแบบ คุณอาจจะเพิ่งร้องไห้มานะ คุณอาจจะเพิ่งได้รับความเจ็บปวดมานะ แต่คนรอบข้างของคุณน่ะ เขาอาจจะมีความทุกข์ใจอยากให้คุณช่วยเหลือ คุณก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเขาอยู่เสมอ โดยที่ไม่ได้คำนึงว่าณเวลานั้นน่ะ คุณจะคุณจะเป็น เป็นอย่างไร หรือว่ามีความรู้สึกอย่างไรนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนาะ อย่างที่บอกนะคะว่าคุณอาจจะแบบรักคนอื่นมากเกินไปจนลืมคิดลืมแคร์ความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะคะ อันนี้คือเป็นพลังงานคร่าวๆนะคะ พลังงานคร่าวๆในไพ่ที่บอกมานะ โอเค มาดูกันต่อนะคะ มีอะไรนะคะที่ต้องปรับปรุงแก้ไขไหมนะคะ มีอะไรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไข ในตัวของคุณหรือเปล่า แม่หมออาจจะ อ่านไม่ได้เก่งมากนะคะ แต่พยายามจะอ่านให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของแม่หมอนะ อาจจะมีแบบตื่นเต้นบ้างนะคะ มีอะไรให้ต้องปรับปรุงแก้ไขบ้างไหม อ่ะ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนเรียบง่ายสบายๆ หรือเป็นคนที่อัธยาศัยดีอะ บางทีนะ อืม ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนเรียบง่าย สบายๆ ไม่ค่อยคิด ไม่ค่อยสนใจอะไรใครมากสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีบางอย่างบางเรื่องนะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อกับมัน นะ ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบบางทีมันเหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยที่จะต้องไปรับฟังปัญหา มันเหนื่อยที่ต้องไปแก้ไขปัญหา บางทีคุณอาจจะอยากปล่อยวาง บางทีคุณอาจจะอยากแบบ อยู่แบบ อยู่แบบนิ่งๆ อยู่แบบเงียบๆบ้าง บางทีมันเหนื่อยนะที่คุณจะต้องแบบ เห็นไหม บางทีคุณเหนื่อยนะที่แบบจะต้องแบบไปคอยรับฟัง คอยแก้ไขปัญหาของผู้อื่น นะคะ สิ่งที่คุณควรที่จะแก้ไขในตอนนี้ ถ้าหากว่าคุณเหนื่อยนะ คุณเหนื่อยคุณก็ต้องพัก เหนื่อยกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น หรือว่าเหนื่อยกับสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามากระทบในในสภาวะจิตใจคุณน่ะ คุณควรที่จะพักมันบ้าง คุณอย่าไปหักโหม อย่าไปหักโหมมากจนเกินไปนะคะ คุณอย่าไปแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากจนเกินไป จนลืม แคร์ ลืมแคร์ความรู้สึกของตัวเองอะนะ บางทีคุณอาจจะต้องปล่อยวางกับปัญหาบ้างนะคะโอเค อันนี้คือในสิ่งที่คุณจะต้องไปปรับปรุงแก้ไขนะคะ คือความเหน็ดเหนื่อย คือความทุกข์ที่มาจากคนอื่น ไม่ใช่ความทุกข์ที่มาจากตัวของคุณเองนะคะ โอเค อันนี้คือเป็นพลังงานที่หมอป๊อปจับได้คร่าวๆเนาะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ คุณเป็นคนอย่างไร แล้วคุณเป็นคนอย่างไรกันแน่นะ แล้ว แล้วคุณเป็นคนอย่างไรกันแน่ แล้วคุณเป็นคนอย่างไรกันแน่ ห้าดาบนะคะ อัศวินไม้ สามถ้วย สิบเหรียญ แล้วก็หนึ่งเหรียญ แล้วคุณเป็นคนอย่างไรกันแน่เนาะ คือคุณอะเป็นคนที่เขาเรียกว่าคุณไม่ได้แคร์นะ ไม่ได้แคร์กับปัญหา หรือว่าไม่ได้แคร์กับมรสุมชีวิตที่มันพัดผ่านเข้ามาให้คุณอะคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะสูง คุณไม่ได้เป็นคนที่มาคอยย้ำคิดย้ำทำ หรือว่าไอ้สิ่งที่คุณให้กับคนอื่นอะคุณไม่ได้คิดในลักษณะที่ว่าฉันจะต้องได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่ฉันให้คุณไปนะ คุณให้ให้ด้วยใจ ให้ด้วยใจที่คุณรัก รักจริงๆอะให้เขาด้วยใจจริงๆของคุณเองอะคุณให้แล้วคุณมีความสุขอะคุณก็อยากที่จะให้ เวลาคุณรักใครคุณก็จะรักนะ รักใครรักจริง รักใครแล้วคุณทุ่มเทให้กับเขา แต่ถ้าเวลาใครที่ทำให้คุณรู้สึก รู้สึกแบบ เสียความรู้สึกอะ คุณก็จะไม่สนใจเขาเลย คุณจะมองข้าม เลือกที่จะมองข้าม เวลาคุณเจ็บ คุณจำฝังใจ แต่ถ้าเวลาคุณให้ คุณก็ให้เขาให้เป็นในลักษณะที่ว่าฉันสามารถทุ่มให้กับคุณได้ เห็นไหม ฉันสามารถทุ่มให้กับคุณได้ เวลาคุณรักใครจริงๆอ่ะ คุณสามารถทุ่มให้กับเขาได้ หรือว่าเวลาคุณอยากจะทำงานชิ้นเนี้ยให้มันประสบความสำเร็จอ่ะ คุณไม่ คุณไม่แคร์เลยนะว่าคนอื่นเขาจะมาวิพากษ์วิจารณ์คุณแบบไหน คุณจะพยายามทำและพิสูจน์ให้เขาเห็นน่ะว่าคุณน่ะเป็นคนมีความสามารถนะ ฉันตั้งใจนะ แล้วฉันก็มั่นใจว่าในอนาคตสิ่งที่ฉันเลือกที่จะทำอ่ะ ฉันก็จะสำเร็จ มันก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกัน อันนี้คือ อันนี้คือตัวตนของคุณจริงๆ นะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือสิ่งที่แม่หมอจับพลังงานได้คร่าวๆเนาะ โอเค ถ้าหากเพื่อนๆชอบหรือว่า ไม่ชอบตรงไหนอยากให้แม่หมอปรับปรุงตรงไหนนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ มันอาจจะอ่านได้ไม่ละเอียดมากเท่าที่ควรนะ เพราะว่าแม่หมอก็พยายามฝึกนะคะ พยายามฝึกที่จะอ่าน พยายามฝึกที่จะทำคลิปนะคะ โอเค ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ